โอเค sorry ไง sorry ไง เกิดไม่ทันเหรอ เลโฮงอกิวเจมส์มาฟองตุ้งครับ อยากเดินห้างครับ มันร้อนอ่ะ เราไม่อยากไปตากแดดเพราะเดี๋ยวไปถ่ายละครแล้วหน้าแดงครับ อยากไปเชียงใหม่เขาค้อภูเก็ต ที่อยากไปเชียงใหม่เพราะว่าชอบที่เวลาแบบขับรถไกลๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเชียงใหม่ยังมีความเป็นเมืองอยู่ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเหมือนได้ขับไปอีกเมืองนึง ส่วนไปเขาค้อเนี่ยคืออยากขับขึ้นไปแล้วก็อยากแบบไปจอด กางเต็นท์ดูทะเลหมอกภูเก็ตเคยทำแล้วครั้งหนึ่งแล้วรู้สึกว่าแบบโอ๊ยโอ๊ยเมื่อยเหลือเกินภูเก็ตสิบสองชั่วโมง <laughs> เลยอยากกลับไป พิชิตความรู้สึกนั้นให้ได้อีกครั้งหนึ่งว่าแบบเออเนี่ยเราขับมาแล้วเราแบบไม่เมื่อยละเพราะฉะนั้นอาจจะต้องหารถที่แบบ เราแบบขับสบายด้วยอะไรอย่างงี้ โรแมนติกครับเป็นคนเป็นคนชอบ ความโรแมนติกชอบความจริงจังกับกับความรัก หมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้ง หมูหมึก หมูหมึกกุ้งหมูหมูหมึกกุ้ง หมูหมึกกุ้งเนี่ย ทริปเกาหลีสนุกมากครับไม่เคยไปเที่ยวเกาหลีเลยแล้วก็เคยไปทำงานครั้งหนึ่งแล้วพอได้ไปแล้วแบบได้ไปนั่งรถไฟได้ไปช็อปได้ไปกินแบบเหมือนที่นักท่องเที่ยวก็ทำเนี่ยเป็นอะไรที่สนุกมากครับผม ครับห้า สี่ สาม สองสวัสดีครับ
ครับ
เจมส์มานะครับผมขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ Let's Drive นะครับ อี พี สอง นะครับเป็นรายการที่ผมจะพาทุกคนนะครับไปกินไปเที่ยวนะครับไปทำกิจกรรมใหม่ๆที่ผมเองก็ไม่เคยทำนะครับพร้อมกับรถในฝันนะครับเราจะซิ่งไปด้วยกันนะครับสามารถดูได้ที่ช่อง YouTube ของ Autozkin Drive นะครับฝากแฟนๆก็ คอมเมนต์ได้นะครับว่าอยากให้ไปทำอะไรอยากให้ไปกินอะไรอยากเห็นรถแบบไหนนะครับหรืออยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ลงมาเลยนะครับถ้าถูกใจก็กดไลค์นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะครับผมเป็นคนดูคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะครับผมแฟนๆบอกน้องลาวาน่ารัก
จริงเหรอพี่
จริงจริง
อ๋อขอบคุณครับ
ใน Twitter นะเขาบอกว่าน้องลาวาน่ารักแล้วก็บอกว่าแบบอยากเห็นน้องลาวาแบบพูดเยอะๆทำเยอะๆอะไรอย่างนี้
อ๋อได้ครับ
รถในฝันวันนี้ของพี่เจมส์เป็นหนึ่งในคันที่พี่เจมส์และก็ใครหลายๆคนรู้สึกว่าเป็นรถที่หล่อเห็นครั้งแรกอยากขับอยากได้
อยากอยากลอง
และอยากลองรถในฝันของเราวันนี้นะครับ Ford Everest Bi-Turbo สองจุดศูนย์ Titanium Plus สี่คูณสี่ ป้ายแดงก็มานะครับแฟนๆหลายๆคน ชมนะครับว่ามีป้ายที่ดีนะครับ เพราะว่าได้เลขนะครับผมคนที่เล่นรถหลาย ๆ คนหรือคนที่ชอบรถเนี่ยโดยเฉพาะพี่เจมส์เห็นคันนี้ครั้งแรกแล้วรู้สึกว่าอยากที่จะขับมาก ๆ เพราะว่าเขาหล่อมาก ๆ เป็นรถที่ใครหลาย ๆ คนต้องการเป็น เอส ยู วี เป็น พี พี วี เอส ยู วี ก็คือ Sports Utility Vehicle นะครับ เป็นรถที่ใช้ได้ทุกสถานการณ์อเนกประสงค์มาก พี พี วี ย่อมาจาก People Pick Up Vehicle ก็คือเป็นศัพท์แค่ในเมืองไทยเท่านั้นเองครับ
อ่า อ่ะถ้าสมมุติว่าผมอยากได้รถสักคันเนี่ย
อ่า
ผมรู้สึกว่า คันเนี้ยจะเป็นแบบว่าอันดับแรกๆที่ที่ผมอยากได้เพราะว่า
อืม
มันมีครบหมดเลยดูดีไซน์เรื่องดีไซน์เรื่องแบบว่าขนของได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันดูบึกบึน
ไฟหน้า แอล อี ดี Matrix นะครับ มันเป็นรูปตัว C เขาเรียกว่า C clamp แบบนี้ หล่อจริงตัวนี้แล้วก็
หล่อมากครับ
รถก็ยาวขึ้นใหญ่ขึ้น ขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับ Autozkin นะครับ Autozkin เนี่ยเป็นบริษัทนำเข้าฟิล์มกันรถนะครับ ที่ทำมากว่า สิบ ปีแล้วนะครับ ถ้าคุณรักรถนะครับ ต้องให้ Autozkin ดูแลรถของคุณนะครับ
เป็น รถใหญ่ที่รู้สึกว่า interior ข้างในมันสวยมาก
จริง
แบบจอเบลเลอร์เลย
คือ เนี่ยตอนนี้กำลังนั่งแบบ รู้สึกว่าจอ สิบสอง นิ้วของเขาเนี่ยสวยมากๆ
ครับ
นอกจากจอจะสวยแล้วเนี่ย ฟังก์ชันเยอะมาก ตรงเนี้ยหน้าปัดตรงนี้ก็คือแบบ modern มากๆ โหมดการขับขี่นะมีทั้งหมด หลายแบบเลย มี normal ด้วย eco ประหยัดน้ำมันนะครับ โทก็คือเวลาจะลากรถบ้านอะไรประมาณนี้ เขาทำรถคันนี้มาเพื่อให้คนที่ ต้องการรถ อเนกประสงค์จริงๆ คือเป็นรถครอบครัว เป็นรถที่ นั่งสบาย เดินทางไกลได้ และที่สำคัญสามารถเป็น adventure ได้ด้วย โหมด slippery ก็คือเวลาแบบฝนตกนะครับผม และนี่เขาก็จะเปลี่ยนให้เลยทันที หมายถึงเปลี่ยนเป็นตัว four high ก็คือจะเป็นการขับขี่ขับสี่ทันที อันนี้คือ mud ก็คือแบบเป็นโคลนเนี่ยครับ แล้วก็มีทรายด้วย คราวนี้เราแค่เลื่อนแล้วเหมือนเปิดแอปรถจัดการทุกอย่างสำหรับทุกสถานการณ์ทันทีเลย บอกตรงๆว่าไม่รู้สึกว่าขับรถ หนักอยู่ ไม่รู้สึกว่าขับรถ สองจุดห้า ตัน แล้วไม่รู้สึกว่า ขับรถที่ว่าสามารถออฟโรดได้ เหมือนขับรถเก๋งธรรมดาเลย กล้อง ดีมาก
โอ้โหกล้องแบบ smooth มากครับพี่
ๆก็ คือจอใหญ่มากๆอะจอใหญ่แล้วก็กล้องก็ชัดสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็กล้องมองหลังด้วยอ่าโอเค
แบบ โอเคครับ
เรามาเชิญครับ
ก็อยากจะบอกว่ากระจกข้างใหญ่มากครับ รู้สึกปลอดภัยมาก เพราะว่าเห็นเป็น
อืม
มันเป็น vision ที่เราเห็นเห็นกว้างมากๆ คือมันขับง่ายนะครับ แต่ว่าเป็นเป็นคันใหญ่ที่ขับง่าย พอตอนแรกเห็นจากภายนอก ก็คือชอบอยู่แล้วครับ หมายถึงว่าผมก็ชอบคันนี้ตั้งแต่แรกก่อนจะขับอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม
พอเห็น interior ข้างในก็รู้สึกชอบเข้าไปอีก รู้สึกว่ามันแบบมินิมอลแบบเออแบบจอมีจอใหญ่ น่าใช้งานอะไรเงี้ยครับ
อืม
พอมาขับอีก รู้สึกว่า ต้องเป็นเจ้าของให้ได้แล้วแหละ
แล้ววันนี้นอกจากจะได้มาซิ่งกับรถในฝันแล้ว Ford Everest สองจุดศูนย์ Bi-Turbo Titanium Plus สี่คูณสี่ บอกได้เลยว่าไม่ผิดหวังจริงนะครับ ทั้งเจมส์และลาวาเนี่ยรู้สึกตกหลุมรักกับ character ที่ทรงพลัง และตื่นเต้นกับทุกการขับขี่ของเขาจริงๆทำให้กิจกรรมที่จะทำกันในวันนี้นะครับ ก็ต้องเป็นกิจกรรมที่ตื่นเต้นและทรงพลังไม่แพ้กัน จะเป็นอะไรไปดูกันเลยครับ ผมขอ mix โยเกิร์ตอันนึงนะครับเราเอาน้ำอะไร
Thai milk tea ก็ได้ครับ
โอเค
หวานปกติครับ
ถ้าเป็นขนมไทยหรือเป็นน้ำแบบ ไทยๆอะไรเงี้ยก็ก็กินตามรสชาติที่เขาแบบปรุงไว้เพราะรู้สึกว่าถ้าเกิดแบบเป็นชาไทยหรืออะไรเงี้ยแล้วไปรสหวานอ่ะรสชาติมันไม่ได้ครับผม แล้ววันนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่ Golden Horse Riding Club นะครับที่กรุงเทพกรีฑาครับ
เอ วู
เป็นโรงเรียน้สอนขี่ม้านะครับแล้วก็เขาไม่ได้แค่สอนขี่ม้าอย่างเดียวนะครับเขามีคาเฟ่ด้วยครับเป็นคาเฟ่ที่น่ารักมากๆนะครับก็จะได้วิวที่เหมือนว่ากินกาแฟกินน้ำหวานๆนะครับแล้วก็มี
น้องไม้ชม
พี่ม้านะครับพี่ม้าที่จะมาแบบสีสันให้กับพวกเราด้วยนะครับนอกจากนั้นเขายังมี
ครับพี่ม้า
เรื่องที่ขึ้นชื่อมากๆเลยนะครับก็คือเรื่องของพิซซ่าครับเป็นพิซซ่าแบบเตาแบบเตาพิซซ่าจริงๆซึ่งเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าแบบอยากมาดูมากเลยและอยากมาชิมมากแล้วถ้ามีโอกาสก็อยากจะทำด้วยครับ เจมส์จะพาเรามาทำพิซซ่านะครับที่นี่เลยครับ Dressage Cafe นะครับผม
ครับ
อยู่ในโรงเรียนขี่ม้าของเราเนี่ยแหละครับแล้วเราก็มีพี่มาสอนพวกเราด้วยเพราะว่าเป็นพิซซ่าเตาฟืนแบบสูตรอิตาเลียนแท้ๆเลย
ทำไปเลย ก่อนแรกใส่แป้งก่อนนะคะ
โอเค เพื่อไม่ให้มันติดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือแป้งที่ทำไว้แล้ว
แป้งโดค่ะ ใช่ค่ะ
เอาไว้อยากลองพี่ไหม
ได้ครับ
<laughs> คือการที่เราใส่แป้งเนี่ยเพื่อไม่ให้ตัวแป้งมันเปียกนะครับผม แล้วก็แต่ใส่เยอะไปก็ไม่ดีเพราะเดี๋ยวตัวแป้งก็จะแห้ง ต้องนวดไปด้วยแล้วก็แบบเอวก็ต้องแบบบิดไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นี่ครับ อย่างนี้เหรอ คือใส่เรื่อยๆไปเลยใช่ไหมครับ
อันนี้คือได้ยังครับเนี่ย
ได้แล้ว
ตัวสำเร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จะบางหมดเลยนะครับ แล้วก็จะได้ขนาดที่เขาต้องการ อ๋อ ถาดถาดอันนี้ครับ อันนี้คือถาดนะฮะ
เราจะไปชมพูทวีปกัน
หนึ่งสองชุบอ่า
เอาสมุนใส่ก่อน
ใส่ซอสนะครับพี่ก็บอกช้อนเดียว
โอเคครับ โอ้เวลาพี่เจมส์ทำอาหารนะครับเขาจะจริงจังมากแบบว่าอย่างเวลาทำสเต็กนะครับก็คือจับเวลาแบบจับเวลาจริงๆอะครับบางชิ้นอะไรอย่างเงี้ยมันต้องทำด้านละสองนาทีใช่ไหมครับ พี่เจมส์ก็จะจับเวลาแบบดูแบบพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ย เขาก็จะหั่นพักเนื้อเสร็จปุ๊บก็ถึงยกเข้ามาในโต๊ะอาหารพอยกเข้ามาโต๊ะอาหารปุ๊บเรายังกินเลยไม่ได้นะครับเราต้อง หะเขาพี่พี่เขาจะหั่นออกมาแบบดู
เทสก่อน
ดูสีข้างในก่อนว่าสีโอเคไหมถ้าสียังไม่ได้เขาจะลงเตาใหม่ครับ
ใส่ใส่ให้หมดเลยเหรอครับโหที่นี่เขาให้ชีสแบบเยอะมากนะฮะ แล้วอะไรต่อครับ เห็ดเหรอครับผมปกติใส่ไหมครับ
ใส่ค่ะ
โอเค
เห็ดทรัฟเฟิลค่ะ
เข้าเตา
ใส่เตาเลยเหรอครับ อุ้ยอย่ามาเขือสิ โอเค กลับต้องกลับด้านไหมครับข้างใน สองนาทีกลับป่ะครับหรือสี่นาทีค่อยๆกลับ
ให้มันสุกแล้วก็กลับเลยเลย
อ๋อพี่เขาแบบดูเขาไม่ต้องมานั่งจับเวลาพี่เจมส์ไงเริ่มแบบพองขึ้นมาแล้วครับถ้าเราดูข้างในฝั่งขวาเนี่ยเริ่มพองขึ้นมาแล้วครับกลับยังครับพี่
นะบ๊ายบายอ๋อโอเคโอเค
ได้อยู่ครับได้อยู่กลับแล้ว ได้ได้
ได้อยู่แปลว่า
ได้มาได้ได้กินครับได้กิน หมายถึงว่าอย่าทำคว่ำตอนนี้ เอาอีไม่ไม่ออกนิดนึงตรงนี้ถือว่าโอเคครับ และแล้วนะครับ <laughs> พิซซ่าทรัฟเฟิลของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับต้องขอบคุณพี่เขามากเล้ยนะครับที่
เฮ ขอบคุณครับ
ที่สอนเราแล้วเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนชอบพิซซ่ามากๆอยู่แล้วแล้วอยากมีประสบการณ์ในการกับพิซซ่าที่อยู่ในเตาเตาฟืนเออเตาฟืนแบบจริงๆอะครับแล้ววันนี้ได้ทำก็พอใจมากๆเพราะฉะนั้นเรามาชิมกันเลยดีกว่าครับไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ
โอเค
รสชาติเหมือนพิซซ่าที่ ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้ว่าผมทำครับ <laughs> แป้งบางมากๆ รสชาติแบบอร่อยมากๆครับ
เฮ้ยเอาให้พี่หายดีกว่า พิซซ่าทรัฟเฟิลทรัฟเฟิล
ผสมเองเหรอ
ใช่ครับ
จืดเหรอจืดเหรอจืดเหรอ
นี่ทำตามสูตรเขา
เขาไม่ให้ใส่เกลือเยอะ เดี๋ยวโซเดียมสูเดี๋ยวโซเดียมเยอะ
อืม
อืมอืมขอน้ำหน่อย
ก็นับ
อร่อยค่ะ อร่อยมาก
ไม่จืดหรอก อร่อยร้อย
จะไปขี่ม้าครับ กิจกรรมที่น่ากลัวกว่าทำพิซซ่าอีก เจมมาไหว้ม้าหนึ่งสองฮึบ
อ่าแล้วนั่งตรงๆก่อนนั่งตรงๆมือสองเส้นแบบมือสองเส้น
สองมือสองเส้น โอเคจับมือสองเส้นอย่างนี้
แบบมือสองเส้นอ่ะ อ่ะมือคู่กันใจเย็น relax
ครับครูได้ครับ
อันนี้ relax เหรอ นี่คือดึง
นี่ครับ
relax นิดนึง
นี่แหละโอเคโอเค
อ่ะแล้วสวิงขาขวา อย่าเลยไปนะ ไม่ใช่เลยข้ามไปฟากกันโน้นนะ
โอ้ โอเคไหม ได้อยู่
โฟกัสที่การนั่งตรงนี้หลังมือเราเหมือนเราขี่จักรยานนะเราจะไม่ดึงแบบแรงตลอดเวลา
ครับ
และกิจกรรมที่ตื่นเต้นและทรงพลังที่ไม่ต่างจากการขับรถ Ford Everest สองจุดศูนย์ Bi-Turbo Titanium Plus สี่คูณสี่ ต้องยกให้กับการขี่ม้าไปเลยครับ ที่สุดของวันนี้จริงๆ
สัมภาษณ์คุณเป็นไงบ้างครับ
ดูมีแนวโน้มว่าจะเป็นเร็วนะคะค่ะ แต่ว่าขี่ม้ามันต้องใช้เวลา
ไม่ได้สนุกดีครับสนุกดีครับ ครับ
ทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทั้งทำพิซซ่าซึ่งเป็นกิจกรรมที่แบบอยากทำมากๆ ไม่ไปนิดนึง แต่ว่า <laughs> ยังกินได้นะครับผม แล้วก็ได้ขี่ม้าได้รื้อฟื้นแบบ skill ขี่ม้าเราว่าเป็นไงวันนี้ ร้านนี้ Golden Horse Riding Club
ก็สนุกดีครับพี่แบบว่าได้กินชาอร่อยๆแล้วก็ได้ลองกินพิซซ่าฝีมือตัวเอง
อืม อืม อืม
อ่ะไม่ใช่ฝีมือตัวเองฝีมือ
พี่เจ
ร่วมกันพี่เจมส์สองคน
อ่า ร่วมกันต้องบอกเลยนะครับว่ารายการเนี้ย อี พี สอง แล้วได้ทำอะไรที่แบบไม่คิดว่าจะได้ทำจริงๆนะครับ แล้วก็ได้ขับรถในฝันที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ขับนะครับ ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการด้วยนะครับ Autozkin นะครับ ถ้ารักรถอย่าลืมให้ Autozkin ดูแลรถของคุณด้วยนะครับตะกี้เราต้องบอกว่าขอบคุณนะ Golden Golden Horse Riding Club นะครับผมต้องขอบคุณ
อ่า
Golden Horse Riding Club นะครับที่
<laughs> ขอบคุณครับ
สนับสนุนสถานที่ให้เราและกิจกรรมให้เราด้วยนะครับผม อี พี ต่อไปนะครับ อยากเห็นผมขับรถอะไรทำกิจกรรมอะไร คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ฝากกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ด้วยนะครับผม
เออ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ กับรายการ Let's Drive นะครับ